สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิป อธิบายหอคอย 9-5 นะครับ ในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนจะหมดสัปดาห์นะใครที่อยากจะผ่านชั้น 9 จะได้ไปเริ่มต้นชั้น 10 แล้วก็จะได้โดนถีบมาชั้น 9 อะไรอย่างนี้นะครับ คือผมอัพโหลด 9-1 ถึง 9-4 แล้วแต่ว่าไม่ได้อัพ 9-5 เพราะว่าผมยังไม่ผ่านในตอนนั้น แล้วก็อันนี้ผมผ่านแล้วจะมาอัพคลิปให้แล้วก็ ผมอัพ อันนั้นไปก่อนเพราะว่าเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังเล่นอยู่จะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาทีเดียวเนาะแล้วก็ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่ผมผ่านแบบเกรียนๆหน่อยก็เลยคิดว่าถ้าอัด แล้วก็อัปโหลดโดยไม่มีเสียงผมเนี่ยจะงงๆกันว่าผมคิดอะไรแล้วก็วางแผนทำอะไรในแต่ละรอบแต่ละ turn นะครับ คร่าวๆนี่คือทีมในการจัดไปต่อสู้ด่านนี้พิเศษหน่อยมันให้เอาไป6ตัวนะ มีน้องเบอริลที่ผมเอาไปนะครับไปช่วย ทำ damage อะไรบางอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ผมจะเอามาไว้ ผลักศัตรูกระเด็นเพราะการโจมตีของเธอธรรมดาเนี่ยผลักศัตรูกระเด็น2ช่องมันไม่ต้องมี cooldown เหมือนตัวละครอื่นนะอันนี้หลักๆของหน้าที่เธอที่ผมมองนะครับ3คือน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่ก็คือเอาไว้ ทำพื้นที่ให้เป็นน้ำแข็งเป็นหลักเพื่อให้ศัตรูเดินมาหาช้าลงเราบ้างละแล้วก็ทำให้พื้นที่ มันเป็นน้ำแข็งปุ๊บเวลาเราผลักศัตรูมันจะได้ลื่นไปสุดทางบ้างละนะครับ อันนี้คือเป็นน้องไฟซึ่งก็คล้ายๆกับน้องเบอร์ดิลคือมาช่วยทำ damage ไฟนะจะได้ ศัตรูจะได้โดน damage blah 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 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโจรเป็นตัว The Back นะเป็นตัวกิกี้ The Back เหมือนตอนสู้บอส 8-5 นะครับเอามา ช่วยหลบหลีกนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ตัวน้องธนูนี่คือเป็นตัวที่คอยยิงธนู ในทำภารกิจบางอย่างนะครับหน้าที่ในการยิงธนูจะทำ ระเบิดยิงให้ สิ่งกีดขวางมันระเบิดอะไรเงี้ยและถังมันระเบิดนะแล้วก็สามารถวางกับดักเพื่อที่จะให้ศัตรูมันหยุดได้นะครับอันนี้คือเป็นตี้ที่ผมเอาไปผ่านนะครับ แต่ก็ผ่านแบบค่อนข้างหวุดหวิด แท็กติกที่ผมเอาไปใช้นะครับก็จะมี รู้สึกว่าจะสลับตัว กับ วางระเบิดมั้งส่วนอันที่3คือเป็น skill ระเบิดทั้งจอนะครับแร็กนาร็อกนะฮะมาดูกันว่า มันยังไงเนาะ เนี่ยครับเริ่มต้นคือผมก็ต้องใช้ตัวน้ำแข็งเนี่ยทำให้พื้นเป็นน้ำแข็งตรงนี้ก่อนเพราะว่า
ぼーっとしてんじゃないよ。
แผนของผมคือจะไปทางขวาแล้วก็ผลักศัตรูตกตรงนี้เนาะช่วงนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าผมไม่ใช้น้ำแข็งตรงนี้ก่อนเนี่ยผมเพราะว่าศัตรูมันมาเสียบหลังคือตัวละครบางตัวนักเวทอะไรพวกนี้มัน speed ช้ามันหนีไม่ทันนะครับผมก็เลยต้องเอาน้ำแข็งมาวางไว้เพื่อให้ศัตรูมันหน่วง1 turn นะครับ
了解。
ข้างนอกมีนอกห้องผมมีการคุยกันนิดนึงนะอาจจะ
どれがいいかな。
มีเสียงเข้าใหม่นิดนึงนะครับ จะเห็นว่าระหว่างทางเนี่ยผมได้เอาตัวธนูเนี่ยไปวางกับดักไว้เพื่อให้เผื่อศัตรูมันมาป่วน
ぼーっとしてんじゃないよ。
ในตรงเนี้ยมันจะได้ติดกับดักนะครับแล้วก็ ไอ้กับดักเนี่ยมัน cooldown ถึง3 turn นะครับ แล้วก็
どれがいいかな。
การ cooldown 3 turn เนี่ยมันใช้เวลา cooldown นานผมก็เลยต้องรีบๆวางนะครับแล้วก็ เมื่อกี้นะครับข้างบนนะครับผมเอาโจรแยกไปข้างบนเพื่อที่จะหลอกล่อมอนให้ดึงมอนบางส่วนไปข้างบนอันนี้ไป slow ดู step การดึงมอนข้างบนนะ ก็ ดึงมอนข้างบนแล้วก็ทำให้ข้างล่างเนี่ยสามารถจัดการ3ตัวนี้ได้โดยไม่ต้องมีธนูไม่ต้องมีบอสมายุ่งในระหว่างนี้นะครับแล้วก็แผนการอย่างที่ผมบอกคือผมจะผลักศัตรูให้ตกน้ำตรงนี้ช่องนี้นะไอช่องที่มันมีถังนี้หรือว่าไอช่องด้านขวาตรงนี้มันผลักไม่ได้เพราะว่ามันมี ก็เรียกอะไรฟุตบาทมีแผงกั้นเนี่ย มันจะต้องซอกนี้2ช่องเท่านั้นนะครับนี่คือแผนการตัวละครที่ไม่ค่อยได้ใช้งานก็จะ หลบมุมขวาก่อนเพื่อให้จะได้ไม่ต้องมาโดนมอนตีทีเดียวซึ่งมอนตีทีเดียวนี่แทบจะตายเลยมีตัวแท้งที่โดนตีหนึ่งทีไม่ตายเท่านั้นนะครับ เนี่ยก็หลอกล่อให้มอนมันดึงให้มันมอนไปข้างบนนะครับแล้วก็ใส่ skill หลบหลีกแล้วก็พยายามอย่าอยู่ใกล้บอสมากเพราะบอสมันมีท่าตีวงกว้างที่หลบไม่ได้นะครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。了解。
ก็หลอกล่อมอนให้มอนมันมาตรงช่องว่างนะครับ ช่องว่างตรงที่มันเป็น ร่องน้ำเนี่ยนะ
うん、どれがいいかな。
อันนี้ก็คือจะเห็นว่าตัวไฟเมื่อกี้คือมี skill เพิ่ม speed ให้เดินไกลเผื่อกันเหนียวว่า รอบต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะเริ่ม ทำการผลักศัตรูอาจจะต้องใช้ระยะทางที่เดินไกลนิดนึงเลยเริ่ม buff นะครับ เนี่ยนี่ก็ step ดึงบอลคือ ไอตัวโจเนี่ยมันหลบการโจมตีกายภาพได้2ครั้งนะครับการโจมตีกายภาพที่ติด ทีเดียวได้2ครั้ง ดังนั้นเนี่ยก็กะดีๆให้โดนโจมตี2ทีโดยไม่นับบอสอย่าให้โดนบอสเด็ดขาดแล้วอย่าให้โดนรัศมี ของบอสโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันหลบไม่ได้นะครับกะให้ดีครับซึ่ง step ที่ จะมานะครับมาใช้กับโจรคือ1คือมาข้างหน้านิดหน่อยเพื่อที่จะดึงมอนพอมอนมันรู้ตัวปุ๊บก็ดึงมาแถวฝั่งขวาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ3 step นะครับ แล้วก็อย่าให้หลบหลีกมันหายนะครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
จะเห็นว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันมาอยู่ตรงจุดที่เราสามารถผลักได้ละ นี่เราก็ผลักไป ตกน้ำไปจบ
あんたの狙い通りだ。
1 ตัวนะครับ ไอ้ตรงนี้ ต้องอธิบายนิดหนึ่งว่า ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราเดินสวน ออกไปเฉยๆเนี่ยมันจะไม่พ้นวงศัตรูนะครับแล้วเราก็จะโดนตีตายหลบไม่หมดครับมันหลายตัวแล้วถามว่าแล้วทำไมไม่วนไปทางขวาทางขวามันไปต่อไม่ได้นะแผนที่มันเหมือนจะวนขวาได้จริงๆคือมันตันนะครับ ทีนี้ผมเลยใช้วิธีการใช้ skill แรกก็คือย้ายตัวละคร skill ย้ายตัวละคร teleport มาทางซ้าย5ช่องแล้วก็เดินต่อมันก็จะมีช่องว่างแถวๆทางซ้ายที่จะโดนตีแค่2ตัวนะตรงนี้ถ้ามาช่องว่างตรงล่างตรงนี้ก็จะโดน3ตัวซึ่งหลบไม่หมดนะครับก็ต้องฉีกไปทางซ้ายนิดหนึ่งครับ ฉีกไปทางซ้ายนิดหนึ่ง
うん、
ต้องรีบให้โจรทำหน้าที่นะครับเพราะว่าโจรมันจะโดนพิษแล้วก็
どれがいいかな。
เลือดลดไปเรื่อยๆแล้วก็จะตายซึ่งผมก็เอายารักษา มาอันหนึ่งนะครับก็จะช่วยดึงชีวิตโจรได้นะครับ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตแล็กนาล็อก <laughs> การดึงมอนของแล็กนาล็อกนะสอนเรามาเกมที่เรารักนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าผมใช้พื้นน้ำแข็งนะครับ ส่วนหนึ่งเหตุผลที่ใช้พื้นน้ำแข็งเพราะว่า มอนมันกำลังใกล้มาถึงเราละ ถ้าเราผลักมอนมันไม่สำเร็จเนี่ยมันก็จะ game over เพราะว่า มอนมันก็จะมาแทงเราตายแล้วก็ game over นะครับผมเลยใช้พื้นน้ำแข็งเพื่อให้มอนมาถึงตัวเราช้า1และ2คือเมื่อมอนโดนผลักเนี่ย สมมติว่าเราจะผลักเนี่ยมันก็ได้ลื่นตกน้ำโดยไม่ต้องสนใจระยะเพราะว่ามันคลุมหมดเลยนะครับ ใช้น้ำแข็งหมู่ของตัวน้ำแข็งนะครับเป็น ulti ของเขานะครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
แล้วก็จัดที่ทางล่อให้มอนมัน ยังไงก็ได้ให้มันแบบว่า อยู่ในช่องน้ำนะครับ อันนี้ โจรเนี่ยผมดึงไปทางซ้ายคือพยายามดึงยังไงก็ได้ให้มอนมันรวมเป็นกลุ่มเหมือนเรา ใช้แอดในแร็กนาร็อกดึงมอนนั่นแหละ step เดียวกันครับจะเห็นว่ามันผิดแผนนิดหนึ่งที่ไอตัวหอกตัวเนี้ย มันไม่ได้ไปตรงร่องน้ำเนาะแต่อย่างว่าเนี่ยผมเอากับดักของตัวธนูเนี่ยดักไว้ก่อนแล้วนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะลำบากเลยมันจะเข้ามาหลายทางนะครับ ไอตัวนี้มาไปตาม step แหละครับไอตัวนี้สามารถผลักตกได้แหละนะ
うん、
ตัวอื่นก็พยายามหามุมให้ที่ไม่โดนนะครับ
どれがいいかな。
อย่าออกไปครับยังไม่ปลอดภัยครับ ไอตัวนี้คือตัว น้ำแข็งเนี่ยครับก็มันมี skill อีก skill หนึ่งคือเป็น skill พายุพัดออกไปตก ซึ่งมันจะเป็นการผลักที่ค่อนข้างกว้างกว่าการผลักปกตินะครับผมเลยใช้ผลักไปก่อน1ตัวนะครับ ซึ่งการจะทำแบบนี้จะต้องบริหาร mana ของเขาดีๆนะเขาใช้ mana แบบเยอะมากทั้ง skill แผ่ skill ผลักอะไรเงี้ยต้องบริหาร mana ดีๆนะครับ ใส่สร้อยรี mana มานะครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
แล้วก็อย่าเพิ่ง รีบร้อนนะครับเอาตัวดาบเนี่ยมาเดินตรงนี้ใกล้ๆกับดักเพื่อให้มอนมันหลงกลจะมาตีเราใกล้ๆกับดักพอติดกับดักปุ๊บก็หาโอกาสที่จะผลักมันนะครับ ส่วนโจเนี่ยก็จะ แผนการของเราคือเราจะพยายามดึงมอนให้มารวมกันตรงถังนี้ให้มากที่สุดโดยเฉพาะจะให้บอสที่อยู่หลังสุดเนี่ย โดนรัศมีระเบิดด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการก็อย่างว่าเนี่ยเราจะไม่ตัดไปที่ระเบิดก่อน จะต้องพยายามซิกแซกดึงมอนยังไงก็ได้ให้มันรวมกลุ่มที่ระเบิดมากที่สุดเพราะว่าด่านนี้คือเราจะ damage ตรงๆเนี่ยไม่เข้าละ จะต้องทำการผลักหรือใช้ระเบิดเป็นตัวช่วยนะครับ
うん、
แล้วก็เราจะใช้เวทไฟในการ
どれがいいかな。
stack damage อะไรเหมือนด่านอื่นก็ไม่ได้เพราะมันมีเงื่อนไขทำให้พลังเวทไม่ใช่สิการโจมตีระยะไกลมันสั้นลงนะครับ เลยต้องใช้แผนอื่นนะครับ เนี่ยก็เริ่มพยายามที่จะดึงมอนเนี่ยอันนี้วางกับดักกันเหนียวเผื่อมีอะไรผิดพลาด จะเห็นว่ามอนเข้ามา3ตัวแล้วแต่เราก็จะไม่รีบร้อนนะครับเราจะไม่รีบร้อน ตรงนี้ เรารอ step ที่จะมาผลักอยู่นะครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
จะเห็นว่าตอนนี้เรายังผลักไม่ได้ครับเพราะว่า คือ อันนี้ผม จำไม่ได้นะว่าทำไมผมวางกับดักตรงนี้นะครับผมจำไม่ได้ว่าทำไมผมวางกับดักตรงนี้ อาจจะ คำนวณผิดหรือยังไงไม่รู้ล่ะนะครับแต่ว่า ตอนนี้คือผมวางกับดักไปแล้วเนี่ยผมเลยไปผลักตรงนี้แล้วก็ดันมันอ๋อผมรู้ละเพราะว่าถ้าผมไม่ได้วางกับดักใช่ไหมแล้วผมเอาตัวนี้มาผลักมันจะยังไม่ตกครับ เพราะว่ามันผลัก2ช่อง2ช่องคือมันจะโดนกระเด็นมาริมนี้พอดีมันยังไม่ตกน้ำมันต้อง3ช่องผมเลยจะต้องซื้อเวลา รอให้ตัวน้ำแข็งมันรีมานาก่อน มันรีมานาเพื่อมาปูน้ำแข็งให้มันลื่นๆไกลๆอีกทีหนึ่งซื้อเวลาอีก1 turn นะครับด้วยการวางกับดัก
いいよ。
แล้วก็หนีครับ แล้วก็ เอาตัวจะเห็นว่าเอาตัววางกับดักมายืนใกล้ๆล่อหมอนให้มันมาติดกับดักเหมือนเดิมมันจะห่างมานิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาตัว น้ำแข็งมาแก้ปัญหานะครับทำให้พื้นลื่นนะครับ อันนี้ step ดึงมอนไปเรื่อยๆครับแล้วก็กะ เดินวนแล้วดูเส้นให้ดีให้โดน2ตัวโดยไม่อยู่ห่างๆบอสเอาไว้นะครับ
うん、
และดูให้ดีพิษ
どれがいいかな。
อย่าให้โดนพิษตายก่อนนะ อันนี้ก็ยิงเล่นๆไปครับเผื่อมันมีอะไรเกิดขึ้น มันจะได้โดนพิษโดนไฟตาย อันนี้จะเห็นว่าตัวน้ำแข็งเนี่ยผม เดินไปเพื่อที่จะปูน้ำแข็งไม่ถึงเนาะเพราะเราเดินไปหนีตัวหอกไปสุด ผมใช้ skill แรกเพื่อที่จะ warp มอนไม่ใช่ warp มอนมับ warp ตัวละครเราอะมา5ช่องแล้วก็จะเดินมาปูน้ำแข็งนะครับ ผมปูน้ำแข็งเป็นเส้นทางเตรียมถีบแล้วนะ อันนี้มอนมาครบแล้วแต่บอสยังไม่มาเราก็เลยรอไป
ぼーっとしてんじゃないよ。
step ไปอีกนะครับ เรียบร้อยตามแผนไหม ผลักถึงไหมเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคมาแล้วเมื่อกี้พอดีมีธุระแทรกนะครับ ต่อนะครับก็คือ เราจะเอาตัวนี้มาตีให้มันตกร่องนะครับตามน้ำแข็งที่เราปูไว้ดูซิจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า คือจะโดนไอตัวหอกเนี่ยมันจะ
あんたの狙い通りだ。
ต่างจากตัวอื่นที่มันจะแทงสวนนะครับอันนี้คือจะต้องเป็นตัวที่ มีตัวแทงเนี่ย มาตีเท่านั้นถึงจะพอมีโอกาสรอดถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยตียังไงระยะประชิดคือโดนสวนตายแน่นอนนะครับต้องระวังนิดหนึ่ง อันนี้คือโจรเราจะเริ่มต้องระวังแล้วว่าจะเห็นว่า ระเบิดเนี่ยมันมีมอนล้อมอยู่เต็มไปหมดเลยแต่บอสไม่ได้อยู่ในรัศมีระเบิดนะครับเราต้องพยายามยื้อยังไงก็ได้ให้ บอสมันอยู่ในรัศมีระเบิดนะและจะทำยังไงให้ ถังมันระเบิดด้วยนะใน turn ต่อไปอ่ะดูแล้วน่าจะประมาณ turn ต่อไปอันนี้ต้องกะให้ดีนะครับ ก็คือใช้หลบหลีกแล้วก็ดึงมอนดูรัศมีให้ดีว่า2ตัวถ้ายัง
どれがいいかな。
มอนยังตีเราแค่2ตัวก็คือยืนอยู่ที่เดิมก็ได้ไม่จำเป็นต้องเดินตลอดไปนะครับ แล้วดู รัศมีให้มันดึงมอนมาตรงแถวระเบิดแล้วไอ้ตัวนักเวทพวกนี้แหละจะเป็นตัวที่ พยายามที่จะไล่เวทระยะไกลเวทใหญ่ไปโดนระเบิดได้นะครับ ก็พยายามเอานักเวทรีบๆเดินไป ระหว่างนี้ให้ตัว โจรตัวแอดของเราพยายามดึงมอนให้ได้ มากที่สุด โดยไม่ตายด้วยนะครับ จะเห็นว่า turn เนี้ยตายละแต่ไม่เป็นไรผมมองว่า step การดึงมอนของเขาเนี่ย น่าจะ work เดี๋ยวบอสมันก็จะเดินมาหาเราตรงๆอยู่แล้วนะครับ
任せときな。
แต่ว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้
肩慣らしは十分だ。
เวทของเราร่ายถึงใน turn ถัดไปเนี่ยอันนี้คือโจทย์ต่อไปครับ
いいよ。
เนี่ยบอสเดินมาที่หมายตามที่คาดไว้เลย
どれがいいかな。
ทีนี้ น้องนักเวททั้งสองสามารถร่ายเวทระยะไกลได้เนาะถึงแม้ว่ามันจะโดนแบนแต่ว่ามันจะไม่ใช่โดนแบนจะโดนลดรัศมีแต่ว่ารัศมีของเวทมันน่าจะถึงอยู่เวทใหญ่นะครับ ทีนี้น้องเดินไปแล้วไล่เวทอะไม่ถึง เราเลยต้องใช้ skill แรกอีกแล้วจะเห็นว่า skill แรกผมใช้หลายครั้งมากนะครับ skill แรก teleport ไปหา ใกล้ๆมอนนะทุ่นไปได้5ช่องนะครับ
マジックだよ。
อ้าวยังไม่ใช่ตัวนี้ผิดน่าจะเป็นนักเวทต่อไปมั้งที่ผม teleport ไปนะครับ อันนี้คืออ๋อผิดผมจำผิดคือเราใช้ Ragnarok นะครับในการที่จะ ระเบิด ถังนะครับ ระเบิดถังตรงนู้นนะผมจำผิด ไอ้ skill Ragnarok คือ skill อันที่3ที่มันระเบิดทั้งจอแต่ว่าเมื่อกี้รัศมีมันไม่ถึงถังผมเลยเอาตัวนักเวทเนี่ยเดินไปข้างหน้าเพื่อให้รัศมีมันขยายไปนะครับ
おっと、
นี่
ありがとさん。
เห็นว่าถังระเบิดแล้วมอน หลายๆตัวเลือดมันลดไปไอตัวที่มันเลือดเยอะนี่คือมันฮิวตัวเองเราไม่เห็นนะครับ จอมันหันมาก่อนเลยไม่เห็น ตัวธนูเนี่ยผมเอากับดักวางไว้กันเหนียว เผื่อว่ามีบอสหรือศัตรูมันมาทาง ถุงสีฟ้าก็ได้ใช้ถุงสีฟ้าระเบิด คือตอนนี้คือโจทย์ของเราคือทำยังไงก็ได้ให้ ใช้สิ่งแวดล้อมทำ damage บอสและ ลูกน้องทั้งหมดให้ตายเพราะจะให้มา step ดันดันเนี่ยไม่ไหวแล้วเพราะมันเยอะนะครับและบอสก็อันตรายดันไม่ได้ด้วยนะ มันจะมี สิ่งแวดล้อม2อันนี้ที่ทำ damage ได้กับ ตัวถังระเบิดที่เป็น skill ที่2ที่เราเก็บไว้ใช้กับบอสโดยเฉพาะนะครับ ไอไฟที่เกิดจาก ถังระเบิดนี้นะครับก็จะเป็น damage อีกหลาย turn นะครับ อันนี้คือผมทำน้ำแข็งไว้เผื่อให้มอนมันเดินช้าๆรอบอสให้มาโดนระเบิดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็โดนไฟตายไป
ぼーっとしてんじゃないよ。
うん、
เนี่ยก็ต้องรอนะครับ
どれがいいかな。
แล้วก็กะให้ดีๆอย่าให้มอนมาถึงตัวเราได้เนี่ย บางตัวก็จะโดนไฟตายไปก่อนนะครับ step นี้เป็น step ที่ต้องระมัดระวังอย่างมากครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
うん、
ช่วงนี้นะครับ
どれがいいかな。
อันนี้ก็ผมตีระเบิดควันเผื่อไว้ว่า ถ้ามอนมันไม่ไปทางระเบิดหมดมันมาทางซ้ายก็จะโดน ระเบิดจากควันเช่นกันนะครับดูซิว่าหวยจะออกยังไงครับ ทีนี้ผมพยายามดึงมอนไปทางขวา แล้วก็ เพื่อให้มอนมันเดินมาตามไฟที่เราวางไว้ ถ้าบอสเดินมาตรงก็ติดกับดักอยู่ดีนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีสิ่งที่ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งคือทำไมมอนตัวนี้ตายเพราะว่ามอนตัวนี้ตายเพราะออร่าไฟของตัว นักเวทไฟที่อยู่ใกล้ครับโดนไฟเผานะครับ กลับกลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมาโดนกับดักแทน <laughs> ไม่ใช่บอสเดินไอ้ตัวนี้โดนแทนเดินมาโดนแทนนะครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
あれ？
อันนี้คือผม
ベラが強くなった。
เอาตัวนักเวทถอยมาเพราะว่ายังไม่ถึง turn ของนักเวทบอสจะเดินแล้วเดี๋ยวบอสมันจะมาตีตายนะครับ
了解。
เนี่ยเห็นไหม
うん、どれがいいかな。
โอเค step ต่อไปเป็น step ที่เราจะทำ damage ละ เราเลย เอาถังระเบิด skill ที่2มาวางตรงนี้ เพื่ออะไร เพื่อที่จะกั้นให้บอสหรือมอนเนี่ยยังไงก็โดนรัศมีระเบิดแน่ๆถ้าเรากั้นติดกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเบ้ซ้ายมาก็อาจจะไม่โดนหรือเปล่าแล้วก็วางกับดักให้มีตัวใดตัวหนึ่งมามันจะมาทางนี้แน่ๆมันก็จะได้ติดกับดักนะครับ แล้วก็โดนรัศมีระเบิด2ลูก ส่วนตัวนักเวทไฟเนี่ยก็ร่ายเวทหมู่ แถวๆระเบิดนี้รอเลยนะครับยังไงก็ให้ระเบิดระเบิดแล้วก็ให้มอนโดน damage บ้างแม้แต่น้อยนิดก็ยังดี มันฮิวตัวเองแหละปวดหัวเลยนะครับแต่ก็มาโดนกับดักพอดี อันนี้ก็ไล่น้ำแข็งเผื่อให้บอส
ぼーっとしてんじゃないよ。
จะได้ไม่ต้องเดินยาวมาถึงเรานะครับจะได้ติดอยู่แถวระเบิดนะครับ ไอตัวพวกนี้ก็ อาจจะไม่ต้องใช้แล้วก็อยู่กับเดินถอยมา
了解。
บอสมาที่จุดนัดพบพอดีครับ
どれがいいかな。
เราก็เลยดูซิว่าแผนของการของเราระเบิด2ลูกเนี่ยมันทำให้บอสและมอนตายหรือเปล่านะครับ
ドドンと。
จะเห็นว่ายังไม่ตายดีนะแต่ว่ามี skill ไฟเผาอยู่
ぼーっとしてんじゃないよ。
และระเบิดเราก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับแต่รอดูว่าจะทำ
いいよ。
damage ยังไงให้มันตายดี
うん、
นะครับเนี่ยผมก็
どれがいいかな。
วางระเบิดแล้วก็เอาไฟเผาให้มันระเบิดจบครับ
おバカさんが一人減ったね。
พยายาม อดใจเก็บระเบิดไว้จัดการกับบอสแค่นั้นเองครับ ก็จบแล้วนะครับกับ 9-5 คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันด้วยใครมาดูก็คอมเมนต์กันด้วยผมจะได้รับรู้และมีกำลังใจแล้วก็ขอให้ผ่านก่อนจะเปลี่ยนเป็นสัปดาห์หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ